สวัสดีครับกลับมาพบเรา JOK นะครับผมสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นการเจอกันระหว่าง
จะเป็น นารุคามินะครับผมเบลเลอร์บิ๊กแบงนะครับผมกับโนวาแกปเปอร์สายเมกาแฟร์นะครับผม
เบลเรอ สายอะไรนะเมกาแฟ
เมกาแฟร์ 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 เมกาแฟร์
ไม่ใช่
เงี้ย มันต้องพูดว่าเมกาแฟร์
เม็ดกาแฟ
เมกาแฟร์ใช่ครับผม
คุณนี่เหมาะสมจะเป็นเพื่อนผมเลยนะฮะห้ามสับแบบนี้นะครับผมห้ามช็อต ห้ามสับแบบนี้ถ้าไม่ขออนุญาตนะฮะห้ามมองห้ามอะไรทั้งสิ้น
เนี่ยมึงทำหมดเลยทุกอย่างไอสัตว์
มันเป็นการบอกเพราะว่าวันที่ยี่สิบสองทางเรานะครับผมจะมีจัด
เนี่ยโปรโมททุกคลิปนะครับผมแอดออฟโปรโมททุกเห่อมากนะฮะได้จัดไฟรถเห่อมากนะครับผม
ให้คนมาดูเยอะๆแล้วก็
ต้องบอกว่า เออต้องบอกว่าไฟไฟรถเนี่ยจัดโดยทีมงาน
รีบเข้ามา
JOK เลยนะ
อ่าไม่ธรรมดา
ครับผมก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับคือที่หนึ่งก็ได้ Seed Player อยู่แล้วในเดือนตุลานะครับที่เป็น Big Festival Thailand นะครับผม ก็เดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้เร็วๆนี้แหละครับผม
ครับผม
อืม เปลี่ยนใบหนึ่ง
จะบอกเลยว่างานนี้เราตั้งใจกันทำมากๆนะฮะ
เปลี่ยนสองใบเลย เตอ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  ตั้งใจทำมากครับผมมีเท่าไหร่เทหมดหน้าตักนะครับผม
ไอเพชรบอกว่าถ้าในงานนี้ใครได้ที่หนึ่งไอเพชรจะแจก
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้พูดเฮียอะไรเลยไอสัตว์
อะไร
มึงนี่มั่วไปเรื่อยอ่ะ
โอ้ยการเก่งกันแบบนี้ก็ เกินไป
สิบหกเนี่ยเยอะอ่ะ
จั่วแสงครับปึ้ง แป๊บนึงนะเพื่อนเอาคิดก่อน
เดี๋ยวเจอกูแสงเหมือนกัน ชิงโอ้ย ตอนนี้มึงเจ็บกูบอกเลย เตอเตอเตอ แหวนสิบ มิด
สิบเจ็ด
เช็คอู้รู้มากเนี่ย
ใบนี้แหละมันคือใบชิสตากูปึ้ง
นี่ไงโอ้โหจั่วไร้นะครับไอ้เหี้ยวันไหนที่กูเล่นไม่ดีนะมึงมักจะเล่นพวกนารุดีอ่ะไอ้เหี้ยกูสังเกตละ
ตีแวนตีแวนตี
เท่าไหร่วะ
ตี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 สิบสามเอง เหมือนได้หนึ่ง
ห้าห้าพันได้หนึ่งไม่ใช่ห้าพันสิบเอ็ดเลยห้าพันกูไปสิบเอ็ดไม่กาด เช็คคาแวน
จบ
จบไป เขาเธอจั่วนะฮะ เขาเธอไลท์เอ้ยโอ้โหแม่งไลท์ผิด ไอ้เชี่ย
ทำไมอะ อะไรวะอ๋อต้องเอาไปไว้ข้างและสเต็ป
คือมันต้องไปอยู่ตรงนี้ใช่ใช่ตามสูตรอ่ะ
สายไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไรนี่ทำไมอ่ะ ลงเลสทิ้งจัว ลงเลสทิ้งจัว เบิร์นแม่งขึ้นมาก่อนความหาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีนะครับใบสุดท้าย
โห มันจะมีอีกอะ
เก้าพันแวน
เข้า
เช็คไม่มีครับ เตอเดอเดอเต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 อ เตอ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  เตอเตอ
สิบ
เช็คไม่มีครับ
แว่น
แวนเข้าเลย
ชี้พลังข้าง
อืม ไหลเลยพลังแวน พลังแวนฮิล
สิบแปด
ตีไม่เข้าแล้ว
เก้าโอ้โหไม่เข้าแล้ว
เข้าเทิร์นจั่วนะครับ ปิ้ง
กูเนี่ยจะไหลละ
เลสทิ้งจั่ว อะไรของมึงวะ
ไปเขย่าโต๊ะซะงั้นกู
อ่ะ ถอดสองนะครับ จั่วหนึ่ง เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย ลงเลสจัว โอเค คุ้มค่าการรอคอย ไม่ซิก
เท่าไหร่
ดีป่าวะเฮีย ดีตีเลย ตีแวนเลย สิบหกเอง สองได้
อืม
ไม่มีทางเลือกครับผมคีพลังแวนโอ้ยรู้มากนะเราอ่ะ อืม มึงน่าจะปล่อยกูไหลได้แล้วมั้งจริงๆแล้ว
สิบข้าง
อืม
แวน
หมื่นห้าไปก่อน
เท่าไหร่สองได้
สองได้
มาดิความเสี่ยง
เฮ้ ยไอ้หนุ่ม
แวนเลย เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้เปิด ดีนะ
สิบสอง
สิบสอง โอ้เสียดายใบนี้เดี๋ยวนะ ห้าพันห้าพัน
ครับ
เข้าเทิร์นจั่ว ต้องซีกแล้วล่ะจังหวะนี้ต้องเอาต้องเอาต้องเอา
ฉันมา Two minutes world
ซีกนะครับผมหนึ่ง สองสามสี่ คีย์สามใบฮิวใบหนึ่ง
ครับ
อ่ะ เชิญครับ เชิญตัดครับ
ผมขอดูได้ไหมทำนิสัยเด็กแบบเปิดดู
ไม่ได้นะครับผม
อะไรจ้า
อืม อืม มันต้องมีไหลบ้างแหละ โอเค ข้างนี้ตี
เท่าไหร่ครับ
ขอหมื่นครับ
ให้หมื่นจ้ะ
ขอหมื่นครับ
เท่านั้นให้เลย
ยี่สิบห้าครับ ลุก บวกห้าพันบวกห้าพันใช่
สองตัวเลยเหรอ เข้าก่อนเลย
สองคีย์นะ
ฮะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
พี่จี
เช็ค คีย์พลังข้าง เช็ค คีย์พลังข้าง
โอ้โห คุณจะขี้โม้ไปถึงไหน
ขอหมื่น
เท่านั้นสองคีย์โอเค
อ่ะ ขออีกหมื่น
ปล่อยเลย แวน แวนโอ้โหไอ้บ้า
จบเธอแล้วจ้า
หนึ่งสองสาม สี่ เนี่ยผลของการที่กูจับเด็กมึงกูไม่รู้ว่ามึงใส่อันนี้กี่ใบ
สี่
อย่าไปบอกสิถ้าเกิด
ก็นี่กูบอกแล้วนี่ไง สี่ใบ
ถ้าบอกกูก็ไม่เอางั้น เอาไปสิ่งนี้
อ่า โอเค
คิวสองคีหนึ่ง พีจีหนึ่ง
ครับ กูอาจจะบินในตานี้ได้เลยครับผม
ถ้าเกิดว่าปล่อยแล้วกูได้
ใช่
ของดี ของดังย่านฝั่งธน ใช่ไหม
ใช่ แต่มันก็ต้องปล่อยไหมวะเท่าไหร่ยี่ห้า
แวน อืม
ยี่สี่
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหมก็นี่ยี่สิบ
อ๋อไม่ได้เออใช่ยี่สิบ
ยี่สิบถ้ามึงเช็คได้แม่งก็บวกหมื่นอยู่ดี กูไม่มีอะไรกาดเข้าเลย
มาหน่อยลูกขอโชว์
โบ๊ะ โอเค โบ๊ะ โอเค เช็ค ไม่มีครับ
skill เนาะบึ้มหลัง
ครับผม บึ้มหลัง บึ้มเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่บึ้มหลังกูก่อนแล้วนึง
อ่ะ เอาตัวไหนดี ตึ๊ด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  คือขอบคุณครับ
ก็ยังไงต่อให้กูตีมันก็ต้อง intercept สิบห้า
อ๋อไม่ใช่ ค่านี้สิบห้าค่านี้เท่าไหร่
ค่านี้สิบเจ็ด
เปล่าที่กูขอบคุณเพราะว่าตาหน้ากูจะไล่ทับมันอยู่แล้วไง หมื่น
หืม
หมื่น
อันนี้กูตีข้าง
ใช่ก็กาด
มึงปล่อย
ก็นี่ไงก็นี่ไง
ตีข้างแล้ว
มึงบึ้มมึงบึ้มมึงบึ้ม
อ๋อเออว่ะเออโอเค
มึงบึ้ม
ตีแบนเลย นี้หมื่น
อ่ะขออีกหมื่นใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ก็คือตัวนี้กันหมื่นถูกไหมมึงตีข้างกันหมื่นตัวนี้ตีอะไร
อืม ตีแบน
ตีแวนก็ให้เอ้ยเดี๋ยวก็สิขอดูก่อน
ปล่อยได้ปล่อยเลย
อืมเอาไม่ปล่อยหมื่น
อืม
เข้าเทิร์นจั่วนะครับผม เอาท่าไหนดี เอาท่านี้ รวบ
ตัวพี่อะไรวะ
ลงใหม่ไง
อ๋อ
ลงตัวนี้ลงมา
อืม
ถอดสอง อ่ะ จั่วหนึ่ง โอเค
อืม
ซิก หนึ่งสองสาม สี่ นี่นะ
อือฮะ
วิมีซองแดงด้วยอ่ะอยากได้บ้าง
วันเกิดผมฮะ
อยากได้บ้างครับผม อยากได้ซองแดงบ้างอ่ะ มือ กี่ใบอ่ะ
เป็นสิบ
จะปิดแล้วเนี่ยจะปิดแล้วเข้าใจไหมคำว่าจะปิดแล้วอ่ะ
หก
หกใบ
ลีลาป่ะหรือว่าจะแพ้
มาก ลงทับเลยเทหมดหน้าตักครับมีเท่าไหร่ตีให้หมด สิบสองแวนก่อน
ชอบเขาอยู่
ตีแวนอันนี้สองคี
เท่าไหร่
ยี่สิบ หมื่นหนึ่ง drive
มั่นใจในใดเดียว
แตกเลยแหละ แตกเลยนะ
เออ
คีพลังแวนเอ้ยเดี๋ยวก่อนทรมาน
อ่ะโอเค
คีพลังข้าง
เอออ่ะ เดี๋ยวดูผลของการคนเล่นนะถ้ากูรอดนะไอ้สัตว์เดี๋ยว
นี่กูยังไม่นี่กูยังไม่ได้ลุกถูกไหม
ใช่
ขออ่านแป๊บเทคมันเป็น nerf ไหม
ยังไม่ได้ลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อ vanguard ของคุณโจมตี ติด nerf แล้ว น่าจะใช่
อืมติดแล้ว
คีพลังข้าง
อืม
ผลของคนโลภไอ้เหี้ย คีพลังข้างนะ
อืม
second check Sacrifice
เอ๊ะอยากจะโชว์ไอ้สัตว์แมวเฮีย
ตี van
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวก็สองสองหมื่นห้าสองคี
พี จี
พี จี นะ
เออ
First check เอ้ย
คิวไปเลย
คีพลัง van แล้ว มึง พี จี ฮะ คีพลัง van นะ Second check คีพลัง van อีเอ้ย
จัดมา
เดี๋ยว
แต่กูไม่ตายกูไม่ตาย
กูไม่ตาย คี van พลังข้าง
เออจัดมา
อ่าเท่ากับ van เนี่ย เอ้ย ตัวข้างเนี่ยมีสองคีบวกหมื่นนะครับผมแต่
ได้หมื่นหนึ่ง ก็ติดสิ
van น่ะบวกบวกอีกหนึ่งคีกับอีกหนึ่งห้าพัน
อืม
แซกนะครับ ลุก
เป็นเท่าไหร่สองหมื่นเท่าไหร่ เขียมมึงอีก
เอ่อ เป็นสองหมื่นห้าสองคีแค่สองคีนะ
ไหนๆก็
อันนี้สามคี
ไหนๆก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ายังไงห้าพันกลับอยู่เพราะฉะนั้นสองได้
First check second check ไม่มีอะไร
แค่สาม
สามคีอ้าว
คิวไปสองใบลูก หนึ่ง คิวลูก สองไง
<laughs> ไม่มีนะครับผม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผม
สำหรับโนวาแกปเรอร์กับ บิ๊กแบงนะรู้เบลเริ่มให้บิ๊กแบงป่าวะ นั่นแหละไม่เป็นไร
บิ๊กแบงบิ๊กแบง
โอเคก็จะเห็นว่ามันจริงๆมันก็เล่นได้ทั้งคู่เนาะเพียงแต่ว่าตอนที่ เมื่อกี้ผมจ่าย พี จี เยอะไปหน่อยเพราะมือไม่มีการ์ดตามที่เห็นในคลิปนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่ามีอะไรให้กันมากกว่านี้มันก็จะเล่นได้ดีกว่านี้เนาะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าตอนนั้นผมมี พี จี สี่ใบเลยกับเกรดสามหนึ่งใบ
อืม
มันก็ลอง
ก็เอา พี จี มาเล่นหมดเลยอะตอนแรกๆนะครับผม
ไม่งั้นมันกาดไม่ได้ไม่งั้นสองคีสองคีรัวเลยนะ
ไม่งั้นมันไหลไปเลย มันไหลไปเลยนะฮะมันไหลไปไกลเลยนะครับผม
ใช่ ไหลไปไกลเลย ลอยออกทะเลอ่าวเปอร์เซียนู่นนะครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด subscribe ติดตามเราได้อีกหนึ่งช่องทางใน
กด subscribe นะครับผม
Facebook vanguard จีจี
จี จี คิดนั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์
Kid ครับผม
ซี เจ อาร์ และ Hobby บูกองนะฮะที่ให้การสนับสนุนเราอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับคลิปนี้พวกเรา
ครับผม
JOK ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ